มาค่ะ L-RICH นะคะ นี่คือกระปุกที่1ที่ใช้หมดแล้วนะคะ หน้าดีขึ้นนะคะ แล้วก็รู้สึก สบายใจในการแต่งหน้านะคะ โอเค ตัวต่อไปก็คือ ที่2แล้วนะคะหลอดขวดที่2แล้ว โอเค เทสกันไปนะคะ ความหอมบอกได้เลยว่า หอมอ่อนๆนะคะ แล้วก็เนื้อครีม เนียนมากนะคะ เริ่มทากันเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ทา โลชั่น เซรั่ม อะไรของคุณที่มีอยู่ก่อนเนาะ แล้วก็รอให้แห้งเนาะ แล้วก็ทำแบบนี้เลย กันน้ำกันเหงื่อได้ดีมากๆ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะคะ คุณสามารถลองเอาไป test ดูเนาะ ราคาไม่แพงค่ะ 290 บาท แล้วก็นะคะ วันนี้คุณโชคดีที่ใครนะคะ อยากทำธุรกิจบนโลกออนไลน์ คุณซื้อไป test 1หลอดคุณได้เป็นเจ้าของนะคะได้เป็น ตัวแทนจังหวัดเลยนะคะ เจ้าของใจดีมาก เพราะฉะนั้นใครที่เข้ามารุ่นแรก คุณบอกตัวเองเลยว่าฉันโคตรโชคดีนะคะ มาทำด้วยกันนะคะ ลงทุนแค่1หลอดด้วยการ test แล้วก็ขยันทำแบบนี้ค่ะ รีวิวบ้างนะคะ หรือว่าแชร์บ้างนะคะ เจ้าของจะออกมาพูดมาบอกมาสอนตลอดเวลานะคะ เนี่ยบางๆอ่ะเรียบร้อยแล้วอ่ะ นะคะ อ่ะเดี๋ยวนี้จะนะคะ ลอง test ด้วยการ ฉีดน้ำแร่ลงไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่ามันกันน้ำกันเหงื่อได้จริงไหมนะคะ แล้วการที่เรานะคะ ฉีดน้ำลงไป1ครั้ง แล้วเอาออกนะคะ คุณสามารถ ทับได้อีกครั้งหนึ่งไหมนะคะ เจ้าของแบรนด์บอกว่าถ้าเกิดทับลงไปอีกครั้งหนึ่งน่าจะวาวขึ้นอีก1 step เลยนะคะ นี่มันคือนะคะ เขาเรียกคะ ผลกำไรที่คุณได้รับเฉยๆอ่ะ อันนี้ยังไม่ต้องเอาเกลี่ยมากนะคะ เดี๋ยวเราจะลองฉีดน้ำแร่ลงไปนะคะ นี่คือน้ำแร่นะคะ โอเคนะ โอเค แทนน้ำนะคะ ว่า มันเป็นยังไงมันกันได้ไหม เห็นไหม เห็นไหมคะ ไม่มีอาคาบอะไรติดออกมาเลยนะคะ เห็นไหม นะคะ กันน้ำกันเหงื่อได้ดีมากๆ แล้วคุณสามารถทาซ้ำได้ไหมได้นะคะซับก่อนนะซับให้แห้งเลย โอเคนะคะ ทารอบสอง น่าจะใบขึ้นนะคะ แล้วถามว่าเราลงแป้งฝุ่นได้ไหมได้ ลงแป้งพับได้ไหมได้ ลง cushion ได้ไหมได้ ได้หมดนะคะ เกลี่ยง่ายแล้วก็ไม่เป็นคราบนะคะ เรามาลองกันนะคะว่ามันจริงไหม เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำให้คุณดูมันคือการ test นะคะ เพื่อให้ทุกคนมองเห็นว่าเฮ้ยไม่ได้มาโกหก แต่บอกได้เลยว่าค่ะ พี่อาจจะเกลี่ยไม่เนียนนะคะ เพราะว่าพี่สายตายาว อย่าลืมทาคอนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะกับ L-RICH นะคะ เป็นสินค้าใหม่ที่นะคะกำลังมาแรงนะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยน packaging ใหม่ด้วยเป็นแบบหลอดเพื่อสะดวกในการพกพานะคะ พี่ก็จะใช้แปรงของพี่ปาดนะคะ เพื่อให้มันรู้สึกเนียนแล้วก็มั่นใจขึ้น แต่ถ้าเกิดใครที่สายตานะคะ ดีอยู่แล้วมองเห็นว่ามันเกลี่ยง่ายเร็วแล้ว ก็ไม่ต้องก็ได้นะคะ แต่พี่เป็นคนที่แบบเฮ้ยมองไม่เห็นอะ เพราะฉะนั้นก็จะไม่มั่นใจก็จะเกลี่ยเพื่อความมั่นใจนะคะ ใครที่อายุเท่าพี่ก็ทำแบบพี่ได้นะคะ56แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นสายตายาวมองไม่เห็น ใกล้ๆมองไม่เห็น โอเคนะคะ ใช้ความรู้สึกเอาว่าเนียนแล้ว นะคะ โอเคฝากไปด้วยกับ L-RICH นะคะ มาเป็นนะคะ ครอบครัวกัน โอเคเนาะเนียนกิ๊บเลย ไปแล้วค่ะ